เป็นยังไงบ้างหน้า ใหญ่
Hey girl, I'm waiting on you.
มันใช่ไหมเนี่ย
I'm waiting on you.
ไม่ก็ ดูสิว่ามันโอเค
Come on and let me sneak you out
ไหมฮัลโหล ครับ ผมชื่อนายกันตวีคุณากรนะครับ
and have a celebration.
ชื่อเล่นชื่อกอบครับ ก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
Celebration. The music up, the windows down.
ครับก็ present ข้อดีของตัวเองนิดนึงนะครับ ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนร่าเริงครับ มองโลกในแง่บวก เป็นคน <laughs> โลกสวยครับ ก็แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นครับ แล้วก็คิดว่าข้อดีของตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบทำงานครับ เป็นทั้งผู้นำแล้วก็ผู้ตามที่ดี เป็นคนที่สนุกกับการทำงานนะครับ ก็ที่มหาลัยครับจะมีหน่วยกิจกรรมขั้นต่ำที่ให้ผ่านนะครับ ก็ตอนนี้ขั้นต่ำก็คือมหาลัยให้ผ่าน หกสิบ หน่วย ว่าตอนนี้ก็เกือบจะร้อยหน่วยแล้วครับ ก็คือเคยได้มีโอกาสได้รับผิดชอบงานของมหาวิทยาลัยครับ หลายๆงานก็คือเช่นเป็นหัวหน้าของแบบว่าฝ่ายศิลป์ของคณะครับ ตอนทำเขาเรียกว่าเป็นเหมือนฉากของงานประกวดเชียร์ระหว่างคณะครับ ที่มขเขาจะเรียกว่าโชว์เชียร์ครับ
Yeah, we'll be doing.
จะมีเป็นหัวหน้าของฝ่ายศิลป์ที่เคยทำงานของภาควิชาบ้างครับ เช่นฉากงานราตรีของพี่บัณฑิตครับ แล้วก็จะมีล่าสุดเลยคือจะเป็นค่ายคือเรียกว่าค่ายไบโอแคมป์ครับ เป็นค่ายเยาวชนชีววิทยา ผมก็เป็นหนึ่งในผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ จะมีเป็นค่ายที่จัดขึ้นเพื่อให้น้องม.ปลายเนี่ยมาเข้าค่ายที่ภาควิชาเป็นเวลา เจ็ด วัน ซึ่งมีทั้งกิจกรรมทั้งสาระทั้งวิชาการ แล้วก็มีเป็นกิจกรรมสันทนาการสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
Doing what we do, just pretending that we're cool, and we know it too. Yeah, we'll keep doing what we do, just pretending that we're cool. So tonight.
ครับ ก็จากการที่ได้ทำงานหลายๆอย่างครับ ก็เลยคิดว่าสิ่งสิ่งที่ตัวเองได้จากการทำงานเป็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ได้จากการทำงานก็คือได้เป็นคนชอบคิดครับ แล้วก็ได้คิดอะไรที่แบบว่าได้มีความคิดที่สร้างสรรค์ในระดับหนึ่งครับ
Let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. I know we only
ครับสำหรับเหตุผลที่เลือกทำงานพาร์ทไทม์ที่แสนสิรินะครับ ก็คือจากตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่สนใจแล้วก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองเรื่องตั้งแต่เด็กเลยคือเป็นคนที่ชอบเรื่องเมืองนั้นเมืองนี้ประเทศต่างๆเนี่ยครับเคยแข่งกับเพื่อนจำชื่อเมืองหลวงอะไรเงี้ยครับจนทำให้โตมาเนี่ยมันเป็นนิสัยเป็นอะไรที่ทำให้เราชอบเรื่องของการพัฒนาต่างๆในเมืองเงี้ยครับมีเวลามีห้างใหม่ๆมีคอนโดใหม่ๆมีโรงแรมหรือว่าตึกสูงๆอะไรเงี้ยเราก็จะสนใจแล้วก็จะติดตามข่าวสารตลอดอะไรเงี้ยคือมันเป็นเหมือนความชอบอะครับจนจนทุกวันนี้เราก็จะติดตามเว็บบอร์ดหรือว่าติดตามเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกอะไรโครงการก่อสร้างใหม่ๆที่เขาจะอัปเดตนะครับอย่างเช่นเว็บ Skyscraper City อะครับแล้วก็ เว็บบอร์ดที่มันเป็นกลุ่ม Facebook ใน จังหวัดต่างๆที่เขาจะตั้งขึ้นเนี้ยครับผมก็จะไปเข้าร่วมแล้วก็จะจะจะคอยอัปเดตโครงการต่างๆอยู่ตลอดเวลาพอได้เข้าไปในกลุ่ม Facebook แล้วก็ไปติดตามเนี้ยครับมันก็จะทำให้เรารู้จักกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์หรือว่าศูนย์การค้าหรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ได้รู้จักกับแสนสิริอะครับก็ด้วยความที่ผมเป็นคนอีสานด้วยครับเรียนอยู่ที่ขอนแก่นด้วยเนาะมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ในบอร์ดเนี่ยเขามีข่าววงในมาว่าจะมีคอนโดใหม่มาเปิดที่ขอนแก่นซึ่ง เป็นเป็นคอนโด high-rise ซึ่งจะสูงอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยเออแบบอยากไปลองติดตามดูว่าจะเป็นยังไงก็ติดตามดูเรื่อยๆแต่อันนี้คือไม่ไม่รวมอ่า The Base ศรีจันทร์ที่ตอนแรกไม่ผ่าน อี ไอ เอ นะครับก็คือก็เลยก็เลยไปติดตามข่าวดูเรื่อยๆจนจนรู้ว่าเออมันตั้งที่ไหนแล้วพอวันหนึ่งเห็นเห็นเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ไซต์งานแล้วก็คือมีมีเหมือนเขาจะเริ่มสร้าง sales gallery อะครับผมก็เลยบุกไปที่ sales gallery นั้นเลยครับแล้วก็ไปถามไปเจอพี่วิศวกรที่เขาเขาคุมโปรเจกต์สร้าง sales gallery ที่ตรงนั้นก็ถามพี่เขาว่าพี่ตรงเนี้ยเขาจะสร้างอะไรอะไรเงี้ยครับพี่เขาบอกว่าเออสร้างคอนโดน้องเป็นคอนโดสูงอะไรเงี้ยเป็นคอนโด high-rise อะไรเงี้ยครับผมก็เลยถามว่า เฮ้ยกี่ชั้นนะพี่เพราะผมผมได้ข่าวมาว่าหลายชั้นนะสามสิบชั้นอะไรเงี้ยพี่เขาเลยบอกว่าสามสิบห้าสามสิบหกชั้นนะน้องผมก็เฮ้ยแบบหูเพราะว่าแบบในช่วงนั้น ตั้งแต่ปี สี่สิบ มาครับหลังต้มยำกุ้งก็คือไม่มีโครงการอะไรที่เป็นตึกสูง high-rise อีกเลยในในในย่านของภาคอีสานเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เออ แปลกใจแล้วก็แบบ คือเหมือนก็เลยจะติดตามโครงการนี้อยู่ตลอดนะครับจนจนวันที่มีเปิดตัวออกมาจริงๆแล้วมีแบบว่าโมเดลมี render อะไรเงี้ยออกมาเรียบร้อยครับก็ปรากฏว่าจองเต็มเร็วมากเป็นเหมือนแบบว่าได้รับผลตอบรับดีมากจนมีโครงการอื่นๆของแสนสิริที่ขอนแก่นตามมาผมก็ติดตามดูติดตามดูเรื่อยๆอะครับครับก็จนช่วงปิดเทอมมาเนี่ยครับผมก็เลยหางานก็คือเหมือนเหมือนหางานพาร์ทไทม์มาทำอะครับเพราะว่ามันปิดเทอมตั้งหลายเดือนตั้งหกเดือนก็เลยมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งที่ที่เคยทำงานที่แสนสิริครับแนะนำมาว่าเนี่ยพี่ลองไปทำที่แสนสิริดูไหมเพราะว่าเขาบอกว่า ได้ตังค์เยอะด้วย <laughs> แล้วก็เหมือนงานสนุกด้วยอะครับเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนที่ชอบอะไรประมาณนี้เหมือนกันก็เลยแนะนำผมมาว่าเออลองไปทำดูไหมพี่น่าจะชอบนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองสมัครมาที่แสนสิริดูครับยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ
And never, never, never stop for anyone. Tonight, let's get some and live while we're young.